สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon กลับหัวส่วนเขาเป็น3ถ้วยนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวที่เป็นความลับที่คุณเก็บเอาไว้นะคะ ถูกเปิดเผยขึ้น เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปบอกแฟนนะคะ เรื่องบางอย่างที่คุณไม่เคยบอกเขามาก่อน หรือว่าเขาอาจจะจับโป๊ะอะไรบางอย่างได้อะที่คุณแอบไปทำอะไรไว้อะนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปนะ แต่ว่าต้องเป็นเรื่องที่เป็นความลับนะคะ ที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้แล้วเซอร์ไพรส์อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าพลังงานความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นนะคะ เพราะว่าแฟนได้3ถ้วยอ่ะเขาอาจจะมีอารมณ์ที่ดีก็ได้ในวันนี้ แล้วพอเขาได้รับรู้สิ่งที่คุณเพิ่งบอกเขาเขาอาจจะไม่โกรธนะคะ หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยตามหน้าไพ่เมย์มองว่าถ้าคุณมีความลับมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกแฟนตัวเอง บอกวันนี้เลยค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาดีนะคะ มีพลังงาน Let your friend help you ด้วย ถ้าไม่กล้าบอกเองก็ให้คนกลางบอกก็ได้นะคะ กระซิบเบาๆนะคะ Ask your angels ตรงนี้เป็นพลังงานบวกนะคะจักรวาลเปิดทางให้คุณขอพรได้หนึ่งอย่างนะคะ ขอพรได้เลยนะ